มาละออกมามันจะผูกข้อออกมาบ่มึง
ของงานก็เลยอ่ะ
ฮะ แต่มันไม่ย่างเรียบร้อยจะถึงมาออก จะไม่ไหว
พบกับช่องน้องใบเตยแฟมิลี่นะคะ สวัสดียามเช้าค่ะ พาหนูจ๋าออกมาเล่นข้างนอกนะคะ มาถูข้างนอกบ้างค่ะ ถ้าออกมาข้างนอกก็ธรรมดานะคะ ต้องใส่กำไลให้หนูจ๋าด้วย ดูค่ะ เดี๋ยวหนูวิ่งไปทั่วเลย
ดูก็อ่ะ ดูเพื่อนที่ลูกอายก
อืม
ไปถอยก่อน โอ้ล้างถึงทาง ตะกับติตะ กับติตะที่กับติตะเนาะ เมียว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  เมียวมาหน่อย โอ้ของแม่ของแม่ของแม่ของเรา ไม่ค่อยลูกพระมันไหนเรียบร้อยเลยเอ้ยค่อยไปปะ
เอาเอา
มาถึงนะ
จากลากไปจากลากไปออกไปลากออกไป ลากไปลากไป
หนูจ๋าได้เล่นเหรอลูก หนูดีใจไหม
ลบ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 
นี่หนูจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวบัวก็อยู่ใกล้แม่นะลูกนะ แมวหมาเด้อแมวเป้าแมวพงเป้าอยู่ไหนแมวพงเป้านั่น แมวเป้าอยู่ไหนบ้าแมวเป้าเอ้ย เอาแมวพงเป้า แมวพงเป้าอยู่ไหนวะ เดี๋ยวออกมาข้างนอกเพื่อที่จะทำความสะอาดข้างในโรงช้างค่ะ หนูจะเล่นอะไร
ใส่ไปเยอะ
แมวมาแมวมาแมวมา ออกมาก็รื้อเลยค่ะออกมาก็รื้อเลย เหยียบกล้วยทิ้งหมดแล้ว
เนี่ยเอ๊ะเนี่ย แห้งเนี่ยแห้งเนี่ย
บอกเลยตัว ว่าไปผูกนู่น อย่ามามาเข้ามาไปสู่ไปตรงไหนครับ เอาแม่มันไปตรงนู้นเลยแม่บอกว่า
วุ่นวายนะคะวุ่นวาย ถ้าออกมาปั๊บก็วุ่นวายเลยนะคะ
อย่าเพื่อนอย่ามัดอย่ามัดเกี่ยวไว้เฉยๆแล้วจะเอาไม่พัน เกี่ยวไว้เฉยๆบอกทำไมฉันไม่ทำแบบนี้หรอกลูกแม่บอกเรา แกตัวลูกมันก่อนเลยจงปล่อยแก่แม่มัน เพราะว่าอย่าแก่หลายหลายต่อลูกเดียวมันก็ได้ เลี้ยงไงด้วยเรื่องของลูก
พอออกมาก็จะประมาณนี้นะคะเล่นกล พาลูกเล่นกล
เอ๊ะ ยังไงเหรอ
baibua ดีใจบ่ลูกได้ออกมานี่ลูก มีตะปงตะปูบ่
ต้องอยู่นะพอดีมัน
ไม่ไม่ไม่เนี่ยตะปงตะปู
ต้องแม่แม่ก็ยืนว่าพอดี นั่นแหละพอดี
ยาวลูกมันยาวเข้าอีกลูกยาว
มันปวดต้องแม่มัน
หอดพอหอดประสานมันโผล่อยู่เขาอยู่เอาอยู่
ว่ามัน พร้อมก็เวลาบ่หอดแม่มัน มีแม่อยู่ไม่หอด
แล้วเครื่องปาดปาดจะข้าววะทำไมมันเป็นนั่นนู่นเสียเครื่อง
ยังต้องได้ต้องปวด เย็นเลย
อีหลาดีใจบ่ลูกโอ้ยทั้งแม่ทั้งลูกดีใจค่ะแม่แม่จ๋า ประมาณนี้แหละค่ะประมาณนี้แหละถ้าได้ออกมาก็จะ พาลูกเล่นกลนะคะเขาเรียกเล่นกลอาการเล่นกลก็คือเขาดีใจ ได้ออกมา ข้างนอกค่ะ แต่ว่าพ่อควานก็ไม่ค่อยเก่งช้างนะคะก็เลยไม่ค่อยกล้าเอาออกมานะคะแม่แม่จ๋า ก็เลยลองให้เขาออกมาดูนะคะก็นี่แหละค่ะอย่างภาพเลย
เกลูกเด้อ
เตะตูดแล้ว baibua
เอากินมัมมัมก่อนลูกกินมัมมัมก่อนแล้ว
ดีมาต้องแรงก็ดีทำไม
อ่า
ร่างบอด
พาหนูจ๋าออกมารับแสงแดดหน่อยนะคะ น้องตังเอาคาดให้ บัวจ๋า
เฮ้ย เย้
เอ้ยมันจะเจ็บออกลูก
เอาคาดไปให้พ่อ คาดดีๆมันมีไหมนั่น
ลูกก็ไม่ขายมันกันแล้วหรอกลูก บ่ไม่บักข้าวครับข้าวเขาของเอามาเอามา หม้อมันไม่ไปน้ำออก ออกมาไม่ถูก
น้องถอยออกมาก่อนลูกเดี๋ยวพ่อทำความสะอาดตรงนั้นให้
ไปให้หนูหลับไปทางไหน
น้องกินกล้วยไหมพี่ตังมาป้อนกล้วยน้องไหม
อันนี้ไม่มีมันก่อน
มามัมกล้วยแล้วมามัมกล้วยแล้วมา บัวกินกล้วยก่อน เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกนะคะก็เลยแบบว่า อาการดีใจนิดนึงค่ะอาการเขาก็จะดีใจนิดนึงแล้วก็ ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนลูกเออถอยก่อนลูก
ไม่ได้มันคือคนของเขา
ชุลมุนนิดนึงนะคะเพราะว่าเด็กอาการดีใจ โอ้ยวิ่งตามพ่อวิ่งตามพ่อโอ้ย วิ่งตามพ่อจ๋าพ่อจ๋าจะทำความสะอาดให้หนูลูก จะได้อยู่โล่งๆกัน กินกล้วยไหมบัวกินกล้วยไหมคะ
เอามากิน
เอากล้วยมา มามัมกล้วยไหม โอ้ยแม่เตยก็เก็บทรงไม่อยู่เลยนะคะ ได้ออกมาข้างนอกก็ โอ้โหเตะ เรียบร้อยดี แม่ควานอุตส่าห์เก็บขยะให้หนูจ๋า แม่เตยเก็บ เก็บทรงไม่อยู่วันนี้ ดีใจมาก จะพาลูกสาวเล่น ระวังรถใสนะรถใสนะ เมื่อเช้าเมื่อกี้มันเตะไปแล้วทีนึง โอ้โอ้โอ้แม่เตยเก็บทรงไม่อยู่แล้วค่ะเตยเตยเบาๆลูก เอาวิ่งชนกันละทีนี้ ไม่ต้องโยนให้หรอกนะเห็นไหม
ดัง
เออไปค่ะ
เมื่อยแล้วก็กินกินเลย
เอาที่สบายใจเลยแม่เตยฉันให้สิทธิ์เธอเต็มที่แล้ว ดูค่ะ ลูกสาวก็วิ่งไปวิ่งมา เก็บทรงไม่อยู่ทั้งแม่และลูกเลยนะคะทุกท่านอันนี้เป็นอาการของน้องช้างที่ เขาดีใจนะคะเขาดีใจที่เขาได้ออกมาแบบ
นี่หน่อยไป เรียนไปเห็นแม่เลยเรียนไหนเรียนหลังอยู่
สู่ภายนอกแบบนี้เนาะนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะแม่แม่เป็นอาการของน้องช้างเขาเล่นกันค่ะเนาะเขาเล่นเขาเรียกเล่นกลนะคะ อาการดีใจของเขานะคะ แล้วก็จะประมาณนี้ทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะ เดี๋ยวสักพักก็คงจะได้ไปเกี่ยวหญ้าให้น้องกันนะคะ ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะแม่แม่จ๋าเป็นคลิปน่ารักน่ารักของแม่กับลูกเขาเล่นด้วยกัน
อ่าเออเดี๋ยวลูกเด้อ
นะคะ หลายๆท่านอาจจะไม่เคยพบเจอเนาะเอ๊ะอาการของแม่ใบเตยเป็นอะไรเนาะนะคะน้องเขาเล่นนะคะน้องเล่นนะคะแม่ใบเตยพาน้องเล่นกัน กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ใบเตยแฟมิลี่ด้วยนะคะขอบพระคุณฝากคลิปนี้ด้วยแล้วกันค่ะสวัสดียามยามเช้ากันทุกๆท่านเลยนะคะ
เมื่อยแล้วก็กิน เมื่อยแล้ว